จังหวัดลพบุรีประชุมเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงและภัยแล้ง ยืนยันว่าน้ำมีเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงและภัยแล้ง จังหวัดลพบุรีปี 2566 เพื่อเป็นการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายวีรพัฒน์อ่อนสุรทุม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนสำนักงานชลประทานที่ 10 ผู้แทนในอำเภอทั้ง 11 อำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น 2 สำนักงานชลประทานที่ 10 จังหวัดลพบุรี โดยที่ประชุมได้มีการรายงานสถานการณ์น้ำและการคาดการณ์สถานการณ์น้ำของจังหวัดลพบุรีประกอบด้วย น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อการเกษตร และน้ำเพื่อการอุตสาหกรรม ซึ่งทางจังหวัดลพบุรีได้เตรียมการป้องกันและมีมาตรการต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ซึ่งในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาได้เกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง ระหว่างปลายเดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคมที่ผ่านมานี้ ทางด้านของนายธเนศอักษรผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษากล่าวว่า ขอยืนยันว่าน้ำอุปโภคบริโภคจะมีเพียงพออย่างแน่นอน ส่วนในภาคการเกษตรน้ำที่จะทำการเกษตร ได้ขอความร่วมมือกับเกษตรกรในช่วงเวลาดังกล่าว ขอให้งดการทำนาและให้หันมาปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยแทน ทางด้านสำนักงานชลประทานที่ 10 ก็ได้มีการเตรียมมาตรการรับมือไว้แล้ว 8 มาตรการด้วยกัน ประกอบด้วยการจัดตั้งศูนย์ประชุมโครงการชลประทานในเขตสำนักงานชลประทานที่ 10 ตั้งอยู่ในพื้นที่ทั้ง 14 โครงการอยู่ตลอดเวลา การเตรียมเครื่องจักรอุปกรณ์โดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ทำการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรใช้น้ำอย่างมีคุณค่า และงดการปลูกพืชหลังเก็บเกี่ยวแล้ว มีการสำรวจแหล่งน้ำสำรอง ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ 90 แห่ง สามารถจุน้ำสำรองได้ถึง 14.5 ล้านลูกบาศก์เมตร รวมถึงการเตรียมเครื่องจักรประเภทรถบรรทุกน้ำที่สามารถลำเลียงน้ำเข้าพื้นที่ รถแมคโครสำหรับขุดลอกคูคลอง และประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรนั้นปลูกพืชน้ำน้อย ในส่วนของการประปาจังหวัดได้มีการเตรียมเครื่องสูบน้ำสำรองเอาไว้ ทั้งหาแหล่งน้ำดิบที่เป็นอ่างเก็บน้ำอยู่ในหน่วยทหารสำรองไว้อีกทางหนึ่งด้วย